ในอดีตกาลครั้งสมัยพระพุทธเจ้ามหากัสสปะ ในครั้งนั้น มีช่างทองผู้หนึ่งที่มีครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาสมบูรณ์พูนสุขเป็นอย่างยิ่ง เขามีบุตรชายถึง3 คนและมีภรรยาที่ดี นางส่งเสริมสามีช่วยกิจการงานของสามีทุกอย่าง ภรรยาของช่างทองนั้น เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานเป็นที่สุด และนางก็ยึดมั่นในศาสนาของพระพุทธเจ้ามหากัสสปะ นางหมั่นทำบุญและบริจาคทานอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องนี้สามีของนางไม่ชอบใจนัก แต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากห้ามปรามหรือต่อว่าแต่อย่างใด เพราะนางไม่เคยบกพร่องในเรื่องการบ้านการเรือนและการดูแลลูกและสามีเลยสักนิด จนกระทั่งวันหนึ่งพระพุทธเจ้ามหากัสสปะทรงเสด็จดับขันปรินิพพาน ทำให้พุทธศาสนิกชนนั้นเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก หลังจากที่ได้ทำพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้ว ก็ได้มีผู้ออกความคิดเห็น ว่าควรจะสร้างเจดีย์เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้ามหากัสสปะ และเพื่อให้เจดีย์นั้นบรรจุพระบรมอัฐิของพระพุทธองค์ ทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันว่าควรใช้หรดาในการก่อสร้างเจดีย์แทนที่จะใช้ดินก่อสร้างเหมือนเจดีย์ทั่วๆไป ใช้น้ำมันแทนน้ำและใช้แท่งทองคำแทนอิฐ จากนั้นผู้คนก็ร่วมกันบริจาคทรัพย์บริจาคทองคำกันเป็นจำนวนมาก การก่อสร้างนั้นดำเนินต่อมาเรื่อยๆ แต่ก็มาสะดุดเมื่อถึงตอนก่อสร้างมุกด้านหนึ่งของเจดีย์ พระเถระที่คุมการก่อสร้างก็ได้ไปถามกับช่าง ว่าเหตุใดถึงยังไม่ได้สร้างมุกทางด้านทิศอุดรนี้ ทองคำไม่พอเจ้าข้า เหล่านายช่างตอบออกมาอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น เราจะเข้าไปในเมือง และไปป่าวประกาศตามบ้านของผู้คนต่างๆ เพื่อที่ว่าอาจจะมีใครมาร่วมบริจาคทองคำเพิ่มอีก พระเถระเอ่ยเช่นนั้น แล้วก็ออกเดินทางเข้าไปในเมือง เมื่อท่านเดินไปตามบ้านเรือนหลังต่างๆก็ได้เอ่ยปากร้องบอกไป พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ทองคำที่จะใช้สร้างมุกด้านทิศอุดรของเจดีย์ยังไม่พอ หากท่านใดมีทองคำก็ขอให้ท่านมาร่วมทำบุญร่วมบริจาคทานกันเถิด พระสงฆ์ท่านก็เอ่ยปากออกไปเช่นนั้น ตอนที่เดินผ่านบ้านเรือนหลังต่างๆ จนกระทั่งมาถึงบ้านของช่างทอง แต่ว่าตอนนั้นช่างทองก็กำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่ และเขาก็โมโหมาก พระสงฆ์ท่านไม่ได้รู้ว่าตอนนี้กำลังเกิดศึกระหว่างสองผัวเมียอยู่ เมื่อท่านเห็นช่างทองและเห็นว่าบ้านนี้เป็นบ้านค้าขายและทำทอง ท่านก็ได้เอ่ยเชื้อเชิญให้ร่วมทำบุญบริจาคทองเพื่อสร้างเจดีย์ พ่อเอ๋ยพ่อเป็นช่างทอง พ่อจะมีใจร่วมบริจาคทองเพื่อสร้างมุกด้านหนึ่งของพระเจดีย์หรือไม่ ฝ่ายช่างทองที่ตอนนี้กำลังโมโหเมียจนควันออกหู พอได้ยินคำของพระสงฆ์ก็นึกโมโหมากขึ้นไปอีก ข้าไม่บริจาคอะไรทั้งนั้นแหละ ท่านนำศาสดาของท่านโยนทิ้งน้ำไปเสีย แล้วจงไปให้พ้นจากบ้านของข้าเสียเถิด เมื่อช่างทองเอ่ยเช่นนั้น พระสงฆ์ท่านก็ไม่ได้โกรธเคืองแต่อย่างใด ฝ่ายภรรยา แม้จะทะเลาะกับสามีและโกรธสามีมาก แต่พอได้ยินเขากล่าวร้ายออกมาเช่นนั้น นางก็ตกใจอย่างที่สุด พี่ได้ทำผิดอย่างใหญ่หลวงไปเสียแล้ว เราทะเลาะกัน พี่จะด่าจะว่าจะตีฉันอย่างไรก็ได้ แต่พี่ไม่ควรไปกล่าวร้ายหรือปรามาสพระบรมศาสดา ทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตเช่นนั้นนะ พอช่างทองได้ฟังก็ได้สติ เพราะเขาก็เห็นว่าพระบรมศาสดานั้นเป็นที่เคารพของผู้คนมากมายเพียงใด ช่างทองจึงรีบก้มลงแล้วกราบแทบเท้าพระเถระผู้นั้นทันที กระผมได้ทำผิดไปเสียแล้ว ท่านเจ้าข้า ขอให้ท่านช่วยยกโทษให้กระผมด้วยเถิด เขาเอ่ยด้วยความสำนึกผิดเป็นอย่างมาก พอพระเถระได้ฟังก็เอ่ยออกมาด้วยอาการสงบและสำรวม ตัวฉันไม่ได้ถูกกล่าวหาใส่ร้าย แต่เป็นพระบรมศาสดาต่างหากที่ถูกท่านกล่าวร้าย ท่านจงไปกราบขอโทษให้ท่านอดโทษให้เองเถิด แล้วกระผมจะทำอย่างนั้นได้เช่นไรเล่าขอรับ ในเมื่อพระบรมศาสดาท่านปรินิพพานไปเสียแล้ว ช่างทองเอ่ยด้วยความรู้สึกผิด ถ้าอย่างนั้น ท่านก็จงทำหม้อดอกไม้ทองคำ3หม้อแล้วนำไปบรรจุไว้ในพระบรมเจดีย์เถิด เมื่อได้ฟังพระเถระแล้ว ช่างทองก็เห็นทางสว่างที่จะทำให้โทษของตนนั้นได้บรรเทาเบาบางลง เขาจึงรีบก้มลงกราบแทบเท้าพระเถระอีกครั้ง ครั้นพระเถระท่านดำเนินจากไปแล้ว ช่างทองก็ได้เรียกลูกๆทั้ง3คนของเขาให้มาพบทันที ลูกพ่อทั้ง3คนเจ้าอยู่แถวนี้หรือไม่ ถ้าอยู่ก็จงรีบมาหาพ่อเถิด ช่างทองได้เรียกเพียงครั้งเดียว ลูกทั้ง3คนของเขาก็รีบเดินมาหาเขาโดยเร็ว มีอะไรจะใช้พวกกระผมหรือพ่อ ลูกชายคนเล็กที่เป็นคนว่านอนสอนง่ายที่สุดเอ่ยถามผู้เป็นบิดา วันนี้พ่อได้กระทำผิดใหญ่หลวงต่อพระศาสดา พ่อได้เอ่ยวาจาปรามาสให้ร้ายท่าน แต่พ่อก็ยังพอมีบุญอยู่บ้าง พระเถระท่านได้ชี้ทางสว่างให้พ่อได้ทำดีไถ่โทษ พ่อจึงอยากจะให้ลูกๆของพ่อมาช่วยทำการดีนี้ด้วยกัน เมื่อลูกชายทั้งสามได้ฟังคำพ่อถึงสาเหตุที่พ่อเรียกมาพบแล้ว พวกเขาก็อยากรู้ว่าพ่อจะให้ทำสิ่งใดต่อไป พ่อจะทำหม้อดอกไม้ทองคำ3 หม้อไปถวายเป็นพุทธบูชา ขอให้ลูกๆของพ่อมาช่วยทำด้วยกันเถิดนะ ฝ่ายลูกชายคนโตพอได้ฟังคำของพ่อแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นธุระของตนจึงได้เอ่ยตัดบทไป การนี้ พ่อได้ทำผิดแต่เพียงผู้เดียว ลูกไม่ได้ไปเอ่ยปรามาสพระบรมศาสดากับพ่อด้วย เพราะฉะนั้น ลูกจะไม่ช่วยพ่อดอก ขอให้พ่อจงทำเองเถิด จากนั้นเขาก็เดินจากไปทันที ส่วนลูกชายคนที่สองก็มีความคิดไม่ต่างกัน งานนี้เป็นงานที่ปราณีตและทำยาก อีกทั้งลูกก็ไม่ได้เป็นผู้เอ่ยวาจาไม่ดี ลูกว่าพ่อควรทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองเถิด พูดจบ ลูกชายคนที่สองก็เดินจากไปณที่นั้น จึงเหลือเพียงช่างทองกับลูกชายคนเล็กเท่านั้น เขาคิดว่าลูกชายคนเล็กก็คงจะไม่ยอมมาช่วยเช่นกันจึงไม่ได้เอ่ยถามแต่อย่างใด ทว่าลูกชายคนเล็กกลับเอ่ยวาจาที่ทำให้เขาชุ่มชื่นหัวใจอย่างที่สุด กิจการงานใดที่เป็นภาระของพ่อกับแม่ก็ย่อมเป็นภาระของผู้เป็นบุตรด้วย มาเถิดพ่อลูกจะช่วยพ่อทำหม้อดอกไม้ทองคำนี้เอง เราสองคนจะช่วยกันทำให้แล้วเสร็จ ทันการนำไปบรรจุในพระสุวรรณเจดีย์ ช่างทองรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ฟังคำพูดของลูกชายคนเล็ก จากนั้นเขาและลูกชายก็ได้ช่วยกันทำหม้อดอกไม้ทองคำ3 หม้อกับลูกชาย2 คนอย่างตั้งใจ ทั้งสองทำงานหามรุ่งหามค่ำ จนในที่สุด หม้อดอกไม้ทองคำก็ได้สำเร็จลงทันที่จะบรรจุลงในพระสุวรรณเจดีย์พอดี ช่างทองและลูกชายคนเล็ก ได้นำหม้อดอกไม้ทองคำนี้ไปถวายเป็นพุทธบูชา และปรารถนาขอให้พระศาสดาอดโทษให้แก่เขา ความดีที่เขาได้กระทำนั้น ทำให้เขารู้สึกเป็นสุขอย่างที่สุด เมื่อเขามีอายุขัยมากขึ้นกระทั่งได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ช่างทองผู้นั้นก็ได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่นาน บางชาติก็เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ บางชาติก็ได้เกิดเป็นมนุษย์อยู่บนโลกเพื่อสะสมบุญต่อไปเรื่อยๆทว่าผลกรรมที่เขาเอ่ยวาจาให้ร้ายพระเถระ โยนศรัทธาของตนและโยนพระศาสดาลงน้ำทิ้งไปนั้น ก็ทำให้เขาที่เกิดมาในชาติต่างๆต้องถูกลอยน้ำไปถึง7 ชาติ แต่ในชาติที่7นี้ เขาได้เกิดเป็นลูกของหญิงคนหนึ่งที่นางตั้งท้องเขาแต่ไม่สามารถบอกใครได้ และนางเองก็ไม่ได้ต้องการให้เขาเกิดมา ดังนั้น นางจึงใช้ให้บ่าวไพร่ นำเขาที่ยังเป็นเพียงทารกตัวน้อยๆใส่ลงในหม้อและลอยน้ำทิ้งไปเสีย แต่ด้วยผลบุญดีที่เขาสะสมมาหลายภพชาติ รวมถึงชาติที่ได้เกิดเป็นช่างทองแล้วทำหม้อดอกไม้ทองคำถวายเป็นพุทธบูชา ก็ทำให้เขาได้ครอบครัวบุญธรรมรับไปเลี้ยงเป็นอย่างดี ทั้งเมื่อได้ทำกิจการงานค้าใดๆก็รุ่งเรืองทุกอย่าง แม้เมื่อได้แต่งงานมีครอบครัว ก็ยังได้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีเสียด้วย ผลของบุญดีที่ได้ถวายหม้อดอกไม้ทองคำยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะเมื่อเขาแต่งงานแล้วได้พาภรรยาย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ เพียงแค่เขาก้าวเท้าก้าวแรกเข้าไปในอาณาเขตของบ้านที่จัดเป็นเรือนหอหลังนั้น จู่ๆก็บังเกิดภูเขาทองคำผุดขึ้นสูงถึง80 ศอกในส่วนของบ้านเลยทีเดียว ภูเขาทองคำนี้ไม่ได้แข็งเหมือนภูเขาทั่วไป แต่กลับนิ่มเหมือนดิน ยามใดที่ชายหนุ่มต้องการจะใช้ทองคำจากภูเขา เขาก็แค่ใช้เสียมหรือพลั่วไปตักมาเท่านั้น แต่นอกจากเขาแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถตักทองจากภูเขาทองคำนั้นได้ง่ายๆเลยสักคนเดียว ต่อมา ชายหนุ่มก็มีลูกชายไว้สืบสกุลถึง3 คน ทั้ง3เป็นคนดีพึ่งพาได้ ว่านอนสอนง่ายไม่เกเรดื้อรั้น พอเห็นว่าลูกเติบโตมีครอบครัวจนหมดห่วงแล้ว เขาก็หันหน้าเข้าหาพุทธศาสนา โดยการชักนำของเพื่อนๆเศรษฐีด้วยกัน ถึงที่สุดแล้วเขาก็อยากจะบวช แต่ก็อยากจะให้มีคนสืบทอดดูแลภูเขาทองคำนี้ เขาจึงได้หาวิธีทดสอบลูกชายทั้ง3 คน เศรษฐีผู้นี้ได้สั่งให้ลูกชายแต่ละคน นำพลั่ว จอบหรือเสียมก็ได้ไปทดลองขุดทองจากภูเขาลูกนั้น ลูกชายคนหนึ่งนำจอบไปขุดภูเขา ก็ปรากฏว่าจอบถึงกับกระดอนไปเพราะภูเขาทองนั้นแข็งราวกับหิน ลูกชายคนที่สองก็ได้นำจอบไปขุดทองจากภูเขาเช่นกัน แต่เพียงแค่ลงจอบแรก จอบก็กระเด้งกระดอนเพราะความแข็งของภูเขาทอง จนกระทั่งถึงคราวของลูกชายคนเล็ก เมื่อเศรษฐีมอบจอบให้กับลูกชายคนเล็ก แล้วก็เดินตามลูกชายเข้าไปในสวน เพียงลูกชายคนเล็กลงจอบครั้งแรก เขาก็สามารถขุดทองได้อย่างง่ายดาย ทองนั้นนิ่มเหมือนดินเหนียวไม่มีผิด เมื่อเศรษฐีเห็นอย่างนั้นก็วางใจ ว่าเขามีผู้สืบทอด ดูแลทรัพย์สมบัติดูแลบ้านและดูแลภรรยาแล้ว เขาจึงได้เอ่ยกับลูกชายคนโตและคนที่สอง ว่าให้วางใจในตัวน้องชายคนเล็ก และขอให้เขาอยู่อาศัยร่วมกับน้องชายคนเล็ก โดยที่น้องคนเล็กจะเป็นคนดูแลทรัพย์สินและแบ่งสรรปันส่วนให้ทุกคนเท่าๆกัน พิสูจน์ได้จากการที่มีเพียงลูกชายคนเล็กเท่านั้นที่สามารถขุดทองจากภูเขาทองคำลูกนี้ได้ แสดงว่าเขาต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม ลูกชายคนโตและคนที่สองไม่มีใครคัดค้านคำพูดของพ่อ เมื่อทุกคนตกลงกันได้อย่างดีโดยไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องแบ่งสมบัติกันแล้ว เศรษฐีก็ออกบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าสมณโคดม และได้เอ่ยถามถึงเหตุผล ว่าทำไมลูกชายคนเล็กของเขา ถึงได้สามารถขุดทองจากภูเขาทองคำได้เพียงคนเดียว พระพุทธองค์ก็ทรงเมตตา จึงเล่าเรื่องแต่หนหลังในครั้งอดีตชาติภพที่เขาเกิดเป็นช่างทองและมีลูกชาย3 คนให้เขาได้ฟัง เหตุก็เป็นเพราะว่าเขากับลูกชายคนเล็กได้ทำบุญสร้างหม้อดอกไม้ทองคำถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกันมาแล้วนั่นเอง ในชาตินี้ ลูกชายคนเล็กของเขาจึงสามารถตักทองจากภูเขาทองคำได้อย่างง่ายดาย และเหมาะสมที่จะเป็นผู้ดูแลสมบัติล้ำค่าอย่างภูเขาทองคำลูกนี้